ทำงานค่ะ เป็นเอเจนซี่จ้างไปค่ะ
หลายคนก็แซวว่าเป็นแบบทริปหวานๆมีพี่โตโน่ด้วย
ไม่หวานนะคะ ก็ก็ไปทำงานตามปกติค่ะ
เป็นงานคู่กันที่เขาจ้างคู่กันไป
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับไปทำงานกับพี่คู่กับพี่เขาที่ญี่ปุ่น
อะไรนะคะ
เป็นไงบ้างไปทำงานคู่กับพี่เขา
ดีค่ะดีค่ะ อากาศดีค่ะ
อ่า
ไปทำงานอย่างเดียวไหมคะหรือว่าถือโอกาสไปเที่ยวด้วยคะณิชา
เที่ยวไปด้วยเลย
ก็ไปทำตามคือทุกวันตื่นมาคือต้องทำตามแผนของเขาเลยก็คือทำงานนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีไปเที่ยวด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทำงานล้วนๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็คือมันก็มีเวลาพักบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะ ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ เป็นเป็นตามตารางที่เขาจัดไว้ให้ในแต่ละวันนะคะ
ครอบครัวก็ไปด้วยใช่ไหมคะณิชา
เอออย่างอย่างของณิชาจะมีที่ผู้จัดการที่จะไปกันอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนทางเอ่อพี่โน่พี่โน่เขาเอ่อ เขาเรียกว่าพาพาครอบครัวถือโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวด้วย
อ่า คือพาคุณแม่พี่พี่โน่พาคุณแม่ไปด้วย
พาคุณแม่กับเอ่อน้องสาวไป
ณิชามีโอกาสได้ไปสนิทสนมกับครอบครัวพี่โน่เพิ่มขึ้นไหม
จริงๆเราเราเรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายละครนะคะ ก็ค่ะ
คุณแม่พี่โนค่อนข้างเอ็นดูเราแบบลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็ขอบคุณค่ะ
เออจริงๆสนิทกับคุณแม่ถึงขั้นแบบคุยกันทุกวันเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็ร่วมงานกันก็คุยกันปกติค่ะ
อ่ะขอถามอีกเรื่องนึงเนาะไปน่านเห็นบอกว่าไปทำพิธีสืบชะตาที่พระธาตุแช่แห้ง
ค่ะ อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเราไปเราไปเอ่อ มอบทุนการศึกษานะคะแล้วก็เอ่อไปช่วยเหลือเอ่อมูลมูลนิธิผู้ปกครองเอ่อเด็กออทิสติกอะค่ะ
อันนี้เป็นความ
อันนั้นอันนั้นคือหลักๆเลยส่วนทางทางน่านเขาเห็นว่าเราไปช่วยเหลือเขาเขาก็อยากเอ่อ ต้อนรับเราด้วยกันเขาก็จัดงานเอ่อสืบชะตาให้ค่ะ
ไอ้ที่ทำบุญนี่คือโปรเจกต์อะไรคะณิชาคือแบบ
เป็นโปรเจกต์ที่ต่อยอดจากตอนที่ meeting แล้วพี่หน่องเขาเอ่อมีมีทุนมาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเอาไปต่อยอดด้วยค่ะ
อาถามเลยเนาะความสัมพันธ์กับพี่โน่ตอนนี้หลายคนจับตามองความสนิทเราตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็ยังเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนพอแบบไปทำบุญด้วยกันก็เหมือนแบบเออแน่นแฟนมาก
อะไรนะ
เหมือนพอแบบไปทำบุญทำกิจกรรมด้วยกันก็เหมือนความสัมพันธ์มันดูแน่นแฟนมากขึ้น
ก็ก็ก็ปกติค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมค่ะ
เหมือนล่าสุดเหมือนพี่โน่เขาออกมาบอกว่าเขาแบบมีผู้หญิงในดวงใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบว่าเอ้ยอาจจะเป็นณิชาเขาหมายถึงณิชาหรือ
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ ต้องต้องถามเขาเองแต่นี้หนูคิดว่าไม่ไม่ใช่หนูค่ะ
มีคนถามว่าเตรียมซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือยัง
ซ้อมไปไหนคะ <laughs> ไม่ซ้อมค่ะ ไม่ซ้อมค่ะ
เหมือนเหมือนล่าสุดที่พี่โน่ให้สัมภาษณ์ว่าแบบแอบชอบผู้หญิงคนนึงแต่ว่าไม่กล้าบอก
แต่ไม่กล้าบอก
แต่คนก็โยงว่าเป็นเรา
เออ
อันนี้คงต้องถามพี่โน่ค่ะหนูหนูไม่รู้ว่าเขาพูดถึงใครค่ะ
แต่ถ้าเขาหมายถึงเราจะโอเคไหมณิชา
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดเขาหมายถึงเราจะโอเคไหม
เอ่ออันนี้หนูไม่มีความเห็นค่ะ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่โน่ค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วนะตอนนี้มันเหมือนว่าเป็นการแบบเปิดโอกาสในณิชาเพราะว่าต่างคนก็ต่างโสด
อ่าโอกาสได้กี้เขาไป
อืมเราไม่ได้ คือไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นเลยอะค่ะ คือตอนนี้ร่วมงานกันทำงานด้วยกันก็ปกติค่ะ
ที่เนี่ยเขาเขาพี่เขาจีบเราไหมจริงๆแล้ว
ไม่ไม่ค่ะไม่
จีบแล้วเราไม่รู้
ไม่นะคะเราเราเราเหมือนคนที่ทำงานร่วมกันปกติเลยค่ะ
พี่เขา take care ดูแลเรามากพิเศษไหมเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่นะคะหนูว่าก็ปกติ
รู้สึกไงบ้างแบบคนก็จับตามองและจับจิ้นกันแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แบบรู้สึกไงบ้างแบบคนจับจิ้นคู่เราบ้าง
คนจับตามองคู่เรา
อ๋อก็ จริงๆต้องต้องขอบคุณทุกคนที่ที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่มากกว่า
มันมีความเชียร์เชียร์ขึ้นได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นเลยค่ะ
ความเป็นไปได้ในอนาคตพอมีบ้างไหมณิชาสำหรับพี่โน่
คือตอนนี้อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองอะไรไว้เลย
เออแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
คือมันเป็นเรื่องของอนาคตเราเราไม่พูดถึงดีกว่า
โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะ เออพูดไม่รู้เรื่องบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตเรื่อง
เป็นการณิชา
ค่ะ
ไม่ต้องมาอ่อนพี่ พี่ไม่เกี่ยว อ่ะถ่ายรูปณิชาคู่ฝนไปเลย ฝนเธอสวยกว่าณิชา ปากปากปากแดงไงสงสาร เนี่ย ฝนน่ะอย่ามาแกล้งณิชาดิณิชาสวยกว่าอยู่แล้ว โอเคณิชาค่ะได้ครับ
บ่อยไหมคะ
อีแป๊ะมันมาหาเก่งในวงด้วย
กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง อ่ะอีกรูปนะหนึ่ง